สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะ เอฟ ซี ที่รักค่ะเย็นจิตพรทีวีก็ได้ลงคลิปไปให้ท่านแล้ว อ่าเต้าตามเต้าที่ได้มานะคะ ถ้าได้มาปุ๊บก็จะรีบลงให้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆน้ำใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะ นี่ก็คือตัวเลขของอาจารย์อัศนีซึ่งท่านให้เป็นงวดแรก ก็นำหลักฐานไว้ให้ท่านดูนะคะ ท่านที่เป็น เอฟ ซี อ่า เก่าก็จำได้จำหน้าจำตาของ อ่าตัวเลขแนวทางแต่ละงวดของแต่ละท่านแต่ละปู่แต่ละย่ารวมทั้งสูตรสาวดำพารวย และทุกทุกท่านค่ะที่ส่งแนวทางมาให้ ในในช่องเย็นจิตพอทีวีนะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้กับเย็นจิตพอทีวีค่ะ ก็เรียนไปยังท่านเซียนหวย ทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านอยากจะลงแนวทางในตัวเลขช่อง ของเย็นจิตพอทีวีก็ add ไลน์เข้ามาทักเย็นจิตพอทีวีได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ค่ะ ก็มีหลายๆท่านที่ให้มาคือคอมเมนต์ให้มาแล้วเย็นจิตก็ลืมนะคะ และมี สามสี่ ท่านที่คอมเมนต์ให้มาว่า อ่าให้เลขล่างสองกับหก และ ล็อกไว้แล้วคือเลขสองก็ถูกของท่านนะคะ ก็คือมันออกสี่สองเนาะ แล้วอีกท่านหนึ่งก็เป็นเลขสามตัวเลยนะคะ ก็ คอมเมนต์ส่งมาในในไอ้นั่นน่ะใน คือคอมเมนต์ส่งมาไม่ได้ส่งมาในไลน์นะคะ add ไลน์เข้ามาดีกว่านะคะ ก็ส่งมาก็ก็ส่งเข้ามา อ่าสามห้าเก้า ก็ถูกโต๊ดนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ส่งเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาก็คือก็คือห้า เก้าสามตรงๆเลยนะคะ ก็ เย็นจิตก็ไม่กล้าเอาลงนะคะ เพราะว่า อ่า มันมัน ถ้าจะให้เย็นจิตเอาลงในช่องก็ช่วย add ไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด มีเบอร์เดียวสาวดำสายบุญค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเลขของอาจารย์อัศนีนะคะ อาจารย์อัศนีให้มางวดแรกเขียนไว้ชัดเจนนะคะ นี่คืออาจารย์อัศนีให้งวดแรกก็มีวิ่งล่างวิ่งหนึ่งนะคะ แต่เย็นจิตไม่ได้เขียนนะคะ ลืม ล่างท่านให้วิ่งหนึ่งแล้วก็ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แต่ท่านเน้นให้หนึ่งสี่แต่มันออกหนึ่งเจ็ดนะคะ ของอาจารย์อัศนีนะคะ ของอาจารย์อัศนีพลจันทร์นะคะ อ่า และทีนี้ ต่อมาก็เป็นงวดที่สองซึ่งสาวดำก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะ งวดที่สองเขียนไว้ชัดเจนค่ะ ก็ตามนี้นะคะซึ่งท่านให้มานะคะให้วิ่ง เก้าล่างแต่ขึ้นบนค่ะแล้วก็ออก เก้าศูนย์แต่ท่านให้มาก็คือ วิ่งล่างเก้าแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแล้วก็ เก้าหนึ่งสองเก้านะคะก็ออกเนี่ยค่ะคือออกตัวกลับออกโต๊ะนะคะแต่มันขึ้นบนหมดเลยค่ะทั้งเลขเก้าทั้งทั้งทั้งศูนย์เก้านะคะ <laughs> นะคะกอดคอกันขึ้นบนเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเอาน้ำร้อนแป๊บเดียวค่ะต้องกินน้ำร้อนตลอดนะคะ โอ้ย อกเอ้ยแม่ไม้มันช่างปวดใจทรมาน โอ้ย ชีวิตอ้าวเรียบร้อย งวดที่สามอาจารย์ท่านก็ให้มานะคะ อาจารย์ท่านก็ให้มานะคะซึ่งท่าน เนี่ยค่ะ อาจารย์อัศนีนะคะเป็นคนท่านก็เป็นผู้คนพูดตรงๆเหมือนกับเย็นจิตเลยค่ะ พูดตรงไปตรงมาค่ะ นะคะ อาจารย์ท่านก็ให้งวดที่สามก็เข้าอีกนะคะ สามเก้าเห็นไหมคะท่านให้มาสองเก้า สามเก้า สี่เก้าและสองแปด ล่างก็ให้สามเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดและ เน้นห้าเจ็ดนะคะแล้วก็หลังมาก็มาให้อีกศูนย์เจ็ดนะคะ ก็เข้าที่ ให้เก้าบนก็เข้าบนเลขวิ่งเข้านะคะแล้วก็สองตัวบนก็เข้าแต่เข้าตัวตัวกลับ นะคะ อ่าแล้วหลายๆท่านก็ ถามแล้วว่าอ้าวแล้วงวดนี้ให้มาหรือยังให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้วนะคะเดี๋ยวกินน้ำร้อนแป๊บเดียวค่ะ สำหรับใน งวดใหม่นี้นะคะงวดวันที่ สิบหกมิถุนายน งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ อ่ามีของใครที่ได้มาบ้างอ๋อ นะคะคือก็ให้คลิปละคลิปละสำนักนั่นแหละค่ะแต่พอได้มานั่นแล้วก็ ส่งให้มัน ท่านจะได้ไม่ลืมค่ะ ท่านจะได้ไม่ลืมนะคะ ก็จะมีของปู่ชัยภูมิปู่ในป่าช้าและ อ่าเซียนจอย เซียนจอยเข้าที่สี่สองตรงๆปู่ในป่าช้าเข้าที่เก้าสามตรงๆ ปู่ชัยภูมิเข้าที่เก้าสามตรงให้มาแล้วสามสำนัก แล้วก็มีสูตรของสาวดำพารวยเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะหมายถึงว่างวดนี้ที่ที่ลงไปให้แล้วนะคะอ่ะทีนี้มามาเลขตัวเลขของ อาจารย์เซียนอัศนีนะคะอาจารย์อัศนีหรือว่าเซียนอัศนีเนาะอ่ะเซียนดีกว่าเนาะอ่ะเซียนเซียน ท่านให้มาแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ ดูว่างวดที่สี่จะเข้าไหมนะคะ ขอบคุณจากใจจริงทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้กับเย็นจิตพอทีวีนะคะ เซียนเนาะ งวดวันที่สิบหกเนาะ เซียนอัศนีนะคะ บนฟันเจ็ดนะคะ เจ็ดนะคะ บนฟันเจ็ดบนล่างเลยนะคะ หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้านะคะ บนฟันเจ็ด บนล่างให้เลขแค่สาม สามหางเท่านั้นนะคะ โอ้ย เป็นก็จังไม่ออกยากแท้ อ้าว ชัดเจนนะคะ ของอาจารย์อัศนีค่ะ นั่นล่ะ ไม่บรรทัดนั่งอยู่ใส่นอกบัดนี้ <laughs> โอ้ยคือเห็นตั้งแต่ตอนสมัยเขาโรงเรียนเนาะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ของอาจารย์อัศนีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณไปยังทุกๆหลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าเซียนทุกๆท่านที่อุตส่าห์เมตตาส่งตัวเลขส่งแนวทางเข้ามาในให้ เย็นจิตพอทีวีเอาลงช่องนะคะต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอขอให้ สมหวังนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ อ่านี่ลืมเขียนเดี๋ยวเขียนก่อนนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะ อ้าวอันนี้ไม่ได้นี่ อันนี้อันนั้นแล้ว ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ นะคะ โอ้ <laughs> เมื่อท่านในงวดเลยงวดไปตอนนี้ <laughs> นะเขียนพี่น้องมันเขียนผิดเลย อ่ะงวดที่สี่นะพี่น้องเนาะเอาค่ะ ก็ขอทุกท่านตามต่อแล้วขอให้โชคดีนะคะ เฮงเฮง รวยรวยค่ะ